จีนซัดสหรัฐมุ่งทำลายสันติภาพเอเชีย ยุเพิ่มงบทหาร ฉีกข้อตกลงการค้าฝ่ายเดียว วันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์วังชากร bigwar ผ่าโลก มาอัปเดตสถานการณ์ใกล้บ้านเราบ้างนะคะ เรื่องราวของจีนกับสหรัฐ ขิงกันทุกวัน กรณีสหรัฐโดยรัฐมนตรีกลาโหม พีท เฮกเซตไปพูดในการประชุมแชงกรีลาที่สิงคโปร์จัดประจำทุกปีนะคะ ปีนี้จีนไปร่วมแต่ไม่ขึ้นเวทีปราศัยค่ะ ไปกี่ครั้งก็มีแต่ปะทะคารมกับสหรัฐไม่มีอะไรสร้างสรรค์เลย ปีนี้สหรัฐเลยยึดเวทีเปิดหน้าประกาศว่าจีนเป็นศัตรูอย่างโจ่งแจ้ง ไม่ได้บอกว่าเป็นศัตรูกับสหรัฐนะคะ บอกว่าเป็นศัตรูกับเอเชียแปซิฟิกจางเสี่ยวกังโฆษกกระทรวงกลาโหมจีน ออกมาโต้ทันทีนะคะเมื่อวันอาทิตย์ บอกว่ารัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐ เจ้านายเพนตากอนนราคาตดตึง พูดในงานประชุมแชงกรีลาที่สิงคโปร์เรียกร้องให้ประเทศในเอเชียเพิ่มงบทหารเพื่อต้านจีนโดยตรง เขากล่าวว่าสหรัฐนี่แหละมีแต่สร้างความขัดแย้ง ยุยงให้เกิดการเผชิญหน้าและแสวงหาประโยชน์ส่วนตัวในการประชุมแชงกรีลากี่ครั้งกี่ครั้งก็เป็นแบบนี้ คำพูดของรัฐมนตรีกลาโหมล่าสุดยิ่งหนัก เต็มไปด้วยตรรกะที่ครอบงำ พฤติกรรมกลั่นแกล้ง และมีความคิดแบบสงครามเย็น ก็คือแกเป็นศัตรู ฉันดีกว่า ฉันถูกต้องกว่า จะต้องต่อต้าน เขาพูดประมาณนี้ เต็มไปด้วยคำพูดเหล่านี้ล่าสุดนี้ก็คือการแทรกแซงอำนาจอธิปไตยและผลประโยชน์ของจีนแบบโจ่งแจ้ง ไม่ทั้งมีมารยาทและไม่ทั้งเกรงใจใคร จีนบอกว่านี่คือการบิดเบือน บิดเบือนจุดยืนด้านนโยบายของจีนที่เน้นเรื่องสันติภาพเรื่องการเจรจาเป็นหลัก และก็เน้นความเท่าเทียม ความเจรจาตกลงเรื่องผลประโยชน์ ไม่ใช่ฉันจะเอา เธอต้องทำตามฉัน ละเลยสหรัฐนี่ละเลยประจำความพยายามร่วมกันของประเทศในภูมิภาคนี้ที่จะพัฒนาความเจริญ และรักษาเสถียรภาพความมั่นคงอย่างยั่งยืน นั่นก็คือจีนบอกว่าอเมริกานั่นแหละตัวการยุยงให้เกิดความวุ่นวาย จางยังย้ำอีกว่าจีนแสดงความไม่พอใจต่อพฤติกรรมแบบนี้ของสหรัฐอย่างยิ่ง และคัดค้านอย่างเด็ดขาดต่อเรื่องนี้ ฝ่ายทหารของจีนนะคะ เชงรัวๆเลยว่าสหรัฐเนี่ยเป็นอย่างไร อันแรกสหรัฐนี่แหละเป็นตัวการริเริ่มสงครามภาษีและการค้า โดยเรียกเก็บภาษีสูงตั้งกำแพงภาษีสูงเกินควรทำกับทั่วโลกแล้วก็ผลักดันจากผลประโยชน์ส่วนตัวแล้วก็เน้นเล่นงานจีนอย่างเปิดเผยสหรัฐนี่แหละตั้งกลุ่มกีดกันเข้าร่วมการเผชิญหน้าแบบรวมกลุ่มคือที่เอเชียแปซิฟิกมีทั้งเอ่อกลุ่มสหรัฐแล้วก็ออสเตรเลียแล้วก็ยังมีอินเดียแล้วก็ยังมีญี่ปุ่นกรณีนี้คือควอดจากควอดก็ยังไม่พอมีออคัสกลุ่มออคัสก็ประกอบไปด้วยสหรัฐอังกฤษออสเตรเลียสีปึกต่อจากออคัสยังมีอีกไตรภาคีญี่ปุ่นเกาหลีใต้ฟิลิปปินส์ทางด้านคิมจองอึนแห่งเกาหลีเหนือเรียกกลุ่มนี้ว่านาโตเอเชียค่ะและนาโตเอเชียนี่มีสำนักงานใหญ่ที่กรุงโตเกียวแล้วด้วยนี่แหละค่ะก็คือพฤติกรรมของสหรัฐตั้งกลุ่มขึ้นมากีดกันแล้วก็เผชิญหน้าทำให้เกิดความกังวลอย่างมากในหมู่ประเทศต่างๆทั่วโลกก็ว่าได้นะคะเพราะมันเกี่ยวโยงกันแต่ที่หนักก็คือในเอเชียแปซิฟิกนี่แหละสหรัฐยังเสริมกำลังทหารในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกแทรกแซงกิจการภายในของประเทศอื่นๆอย่างรุนแรงปลุกปั่นสร้างความตึงเครียดไม่เลิกราล่าสุดก็ส่งทหารไปไต้หวันนะคะอ้างว่าไปช่วยฝึกสอนแล้วก็ยังจะบอกกันอีกว่าอาจจะเพิ่มเติมสหรัฐยังมุ่งมั่นสร้างความวุ่นวายในทะเลจีนใต้โดยการสร้างพันธมิตรเป็นภัยคุกคามต่อสันติภาพและเสรีภาพในภูมิภาคมากที่สุดจีนไม่ได้เคยสร้างพันธมิตรต่อต้านอเมริกาที่นี่เลยแต่สหรัฐสร้างมาสามกลุ่มกว่าๆไปแล้วข้อเท็จจริงนี้พิสูจน์ซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่าสหรัฐนั้นกำลังต่อต้านกระแสความเปลี่ยนแปลงที่ทุกฝ่ายต้องการความเจริญรุ่งเรืองและมั่นคงดำเนินการฝ่ายเดียวทุกครั้งในที่สุดแล้วมันจะย้อนกลับมาหาตัวสหรัฐทำให้เดือดร้อนเองนี่จริงเขาฟันธงค่ะทีนี้เรื่องการประชุมแชงกรีล่าล่ะมันสำคัญยังไงการประชุมแชงกรีล่าเนี่ยเขาเรียกว่า ไอ ไอ เอส เอส Shangri-La Dialogue เป็นการประชุมสุดยอดด้านกลาโหมของเอเชียนะคะสำคัญมากเพราะเป็นครั้งแรกที่ฝ่ายกลาโหมของเอเชียแปซิฟิกจะมาเจอกันที่นี่ก็คาดหวังว่าจะคลี่คลายความเห็นไม่ตรงกันและหาทางที่สร้างสรรค์แต่ผลว่าจัดกี่ปีมันตรงกันข้ามเลยกลายเป็นเวทีการดวลปากส่วนใหญ่ก็โลกสองขั้วนะคะหลักก็คือสหรัฐกับจีนทุกปีเลยปีนี้จีนมาร่วมแต่ไม่ขึ้นเวทีก็คำปราศัยล่าสุดนี้สหรัฐโดยรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมนะคะเจ้านายเพนตากอนพีทเฮกซิสและก็มาครงแห่งฝรั่งเศสยึดเวทีเลยซัดจีนอย่างเดียว สหรัฐฝรั่งเศสโชว์พาวเรียกร้องพันธมิตรนะคะเพิ่มงบเพิ่มงบทางทหารบอกเองด้วยนะต้องต่อต้านจีนเพราะจีนเป็นตัวปัญหาของเอเชียแปซิฟิกอะไรประมาณนั้นคิดดูว่ามันน่าเบื่อไหมไปทีไรก็ดวลกันทางศึกน้ำลายสุดท้ายกลับมาสหรัฐก็มาง้ออย่างนั้นอย่างนี้ว่าจะคุยกับจีนพัฒนาความสัมพันธ์ล่าสุดก็เหมือนกันซัดไปหยกหยกก็บอกว่าอาจีนมาคุยกันเรื่องชิปจะปรับท่าทีใหม่อะไรเหล่านี้มันน่าเบื่อไหมซ้ำซากกระทรวงพาณิชย์จีนก็ออกแถลงการณ์เหมือนกันว่าตั้งแต่มีการบรรลุข้อตกลงประนีประนอมทางการค้ากับสหรัฐนะคะทำเมื่อกลางเดือนพฤษภาคมอะระหว่างการเจรจาที่เจนีวาสวิตเซอร์แลนด์ปรากฏว่าจีนปฏิบัติตามเงื่อนไขที่ตกลงกันทั้งหมดอย่างเคร่งครัดแต่ตรงกันข้ามสหรัฐบ่อนทำลายข้อตกลงฉีกข้อตกลงเฉยๆยั่วยุให้เกิดความขัดแย้งทางเศรษฐกิจและการค้าฝ่ายเดียวต่อไปอีกนั่นคือเหมือนคุยกับคนคุยไม่รู้เรื่องไม่ค่อยจะเห็นนะคะกระทรวงพาณิชย์จีนจะหัวร้อนงานนี้ด่าเช็ดตามหลังมาจากกลาโหมตามหลังมาจากกระทรวงการต่างประเทศของจีนนะคะรัวรัวสหรัฐตัวปัญหากระทรวงพาณิชย์นะคะพูดแรงว่าหากสหรัฐหรือวอชิงตันยังไม่ยุติการเคลื่อนไหวมุ่งทำลายผลประโยชน์ของจีนรัฐบาลปักกิ่งจะไม่ลังเลจะตอบโต้อย่างเด็ดขาดเพื่อปกป้องสิทธิและผลประโยชน์อันชอบธรรมของตัวเองเอามาเป็นเรื่องเป็นเรื่องเลยเดี๋ยวเรื่องชิปเดี๋ยวเรื่องเอ่ออินเทอร์เน็ตเดี๋ยวเรื่องแร่สารพัดคุยกันไปอย่างแต่ปฏิบัติอีกอย่างหนึ่งชัดเจนค่ะว่ากลยุทธ์ต่อรองของทรัมป์ทั้งการเมืองเศรษฐกิจทรัมป์ใช้วิธีจะเอาแครอทหรือจะเอาไม้ตีสุนัขแต่มันใช้ไม่ได้กับจีนนะคะจีนไม่รับมุกค่ะสัมพันธ์สองประเทศระหว่างสหรัฐและจีนยิ่งห่างออกไปมากขึ้นทุกทีหลังจากสหรัฐส่งทหารไปประจำการในไต้หวันอ้างว่าไปเป็นครูฝึกช่วยสอนด้านการทหารช่วยเหลือไต้หวันชั่วคราวแต่สุดท้ายไปคุยกันในรัฐสภาจะส่งกำลังไปเพิ่มแบบนี้ไม่ใช่ท้าทายและยั่วยุและจะเรียกว่าอะไรรู้ว่าไต้หวันคือเส้นแดงของจีนจากการพูดคุยในรัฐสภาจีนยิ่งไม่พอใจอย่างมากที่บอกว่าจะต้องไปช่วยไต้หวันถึงขนาดต้องขัดขวางเอ่อไม่ให้จีนยกพลขึ้นบกโดยต้องเป็นฝ่ายไปยึดช่องแคบไต้หวันก่อนนี่พูดขนาดนี้คือจงใจขู่หรือจงใจบอกว่าฉันจะทำแบบนี้แล้วไงสหรัฐกำลังเดินหมากนี้อย่างเอาการเอางานจีนจึงมีท่าทีแข็งกร้าวต่อสหรัฐอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนค่ะ